สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนกันในหน่วยคืนวันผันเปลี่ยน เรื่องโทษของกลางวันและกลางคืน เราได้รู้ประโยชน์ของกลางวันและกลางคืนกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโทษของกลางวันและกลางคืนกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ โทษของกลางวัน กลางวันนะคะก็จะมีดวงอาทิตย์ที่คอยให้แสงสว่าง เวลาที่เราออกไปเล่นกลางแดดนานๆนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะไม่สบายได้ และกลางแดดนะคะ ก็เป็นอากาศที่ร้อนนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะ ปวดแสบปวดร้อนที่ผิวหนังได้นั่นเองนะคะ เด็กๆ มาที่โทษของกลางคืนกันต่อนะคะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและมีดวงจันทร์ส่องแสงสว่างขึ้นมาแทน และในเวลากลางคืนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มืดนะคะ เพราะว่าเราไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะ เวลาเราจะเดินทางหรือสัญจรไปไหนเนี่ยคะ ก็ง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เมื่อขับขี่ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย อีกทั้งนะคะยังเป็นช่วงเวลาหากินของสัตว์บางชนิด สัตว์บางชนิดนะคะ ก็ดุร้าย เช่นงูนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอกในช่วงเวลากลางคืนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กลางวันและกลางคืน มีโทษที่แตกต่างกันออกไป และกลางวันและกลางคืนก็ยังมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ